ในอดีต นักพรตได้เดินทางไปทั่วหล้า เพื่อเสาะแสวงหาสุดยอดสมุนไพร เพื่อนำมาปรุงเป็นยาอายุวัฒนะ ยาวิเศษที่หวังว่าจะทำให้อายุยืนยาว แต่ความพยายามก็ล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่า เพราะท่านหลงละทิ้งใกล้แสวงหาไกล ท้ายที่สุดท่านได้ค้นพบว่าสิ่งที่ทำให้อายุยืนยาว สุขภาพแข็งแรง แท้จริงแล้ว ยาวิเศษอยู่ที่ร่างกายของเรานั่นเอง การทำสมาธิจิตขับเคลื่อนลมปราณ ให้ไหลเวียนได้สะดวก ควบคุมลมปราณให้ขับเคลื่อนร่างกาย เอ็นกล้ามเนื้อกระดูกมีมวลสารแข็งแรง ในความสงบนิ่งหาการเคลื่อนไหว ในการเคลื่อนไหวหาความสงบนิ่ง ฝึกจิตและกายประสานเป็นหนึ่งเดียว เป็นมวยกำลังภายในที่เรารู้จักกันในชื่อมวย taikek เมื่อฝึกสม่ำเสมอจะพัฒนาประสาทรับรู้ เดินเหินมั่นคง สุขภาพจิตและสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุยืนยาว
เฮ้ย
อ้าว
นี่มัน taichi diva นี่นะ
พี่ฟอร์ดสวัสดีค่ะโอ้สบายดีคิดถึงคิดถึง
เฮ้ยหวัดดีสบายดี โอ้ไม่ได้เจอกันไม่ได้เจอกันเลย
โอ้โหไม่ได้เจอนานพี่ฟอร์ดสบายดีนะ
สบายดี
ผอมเหมือนเดิม
วันนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรนะ firm เหมือนเดิม
มันแน่อยู่แล้ว
อ๋อ เนี่ยเขาเขาอยู่ไหนนะกล้ามมันก็มาอย่างนี้เลยแบบโอ้โห
ว่า ว่าแต่เรียกเรา taichi diva เนี่ย
taichi diva
แสดงว่าดู Push Me If You Can ด้วยใช่ไหมคะ
Push me if you can subscribe คนแรกเลยเนี่ย
หน้าตาเลย
<laughs> บอกได้เลย
<laughs> ขอบคุณมากเลยดีใจ
<laughs> เจ๋งเจ๋งเจ๋งนี่ได้ข่าวนะครับ ทุ่มผู้ชายไปเยอะมากเลย
ไม่ได้ทุ่มยืนรับเฉยๆ
อ๋อ
แขกรับเชิญพิเศษในวันนี้คือพี่ฟอร์ด สบชัยไกรยูนเสน หรือหน้ากากราศีสิงห์ เจ้าของเพลงรักโรแมนติกตลอดกาล
ว่าเธอไม่เคยไกลห่างจากใจฉัน แม้นานแสนนานที่ฉันได้จากไป ขาดเธอคนเดียวทุกอย่างหมดความหมายทุกลมหายใจ บอกหัวใจ ว่ารักเธอ ร้องเพลงก็จะเป็นในสตูดิโอซะส่วนใหญ่นะครับเพิ่งได้ออกไปต่างจังหวัดมาเนี่ยสักเดือนที่ผ่านมานี่เองนะครับแล้วก็ไปร้องเพลงไป ร่วมกิจกรรมอะไรเพื่อที่จะ กระตุ้นให้ท่องเที่ยวมันเริ่มกันใหม่นะครับก็หวังว่าโควิดยัง ขอให้ออกไปจากประเทศเราเร็วๆนี้นะครับ
นอกจากร้องเพลงแล้วยังมีทำอย่างอื่นไหมคะพี่ฟอร์ด
ก็ยังมีพวกแบบออนไลน์ส่งออนไลน์พวกเนื้อสเต็กหรือว่าพวก ที่เกี่ยวกับสเต็กปิ้งย่างนะครับก็มีออนไลน์นะครับชื่อ Super Grill Super Grill นะครับ
ออกกำลังกายอะไรบ้างคะช่วงนี้
มีปั่นจักรยานบ้างอะไรบ้างแล้วก็หนักไปทาง พวกนั่นแหละขุดดินทำสวนแต่ว่าจริงๆที่เคยมีเรียนบ้างอะไรบ้างก็จะเป็นพวกไอคิโดกับ มีดาบสองมือดาบไทยนะครับซึ่งก็ เรียนเป็นนักเรียนอยู่ทุกวันนี้ก็ยังเป็นนักเรียนเพราะไม่ค่อยได้สอบนะครับชั่วโมงมามั่งแหว่งมั่งอะไรบ้างแต่แต่ไม่ไม่ซีเรียสเพราะว่าไปเรียนเพื่อที่อยากจะให้ให้มันเข้าใจหลักอะไรบางอย่างมากกว่า
วันนี้คิดว่าจะผลัก taichi Diva ไปไหมคะ
โอ้ย taichi Diva เนี่ยรู้จักมาตั้งนานแล้ว ผลักไปก็เก่งแล้วครับ <laughs> เพราะได้ข่าวว่าเขาวีรกรรมเขาเยอะนะฮะแล้วก็แล้วเขาก็เขาเรียกว่าท้าไปทั่วเหมือนกันแต่เชื่อว่า ด้วยแรงอย่างนี้เนี่ยเอาลงแน่ เสร็จ บอกได้เลยนะว่าจะเอาพี่เป็นเหยื่อ <laughs> จริงเหรอเกรงใจกระดูกกระเดี่ยวพี่นะ อ่ะเดี๋ยวลองผลักพี่หน่อย
อ่ะ ไม่ใช่พี่ต้องหักเหรอ
<laughs> ถ้าอย่างนั้นวันนี้ขอท้า
ค่ะ
อยากเป็นผู้ที่จะผลักบ้าง
โอ้โห
นะเพื่อเพราะว่าเผื่อถ้าพี่ผลักไม่ไปจริงๆเนี่ยเราจะได้ร่วมบริจาครถ wheelchair ด้วยกันนี่ทำบุญกันทำบุญกัน
โอ้โห ก็ต้องขอบคุณล่วงหน้าเลย
บริจาคสัก บริจาคสักสองแสนอะไรเงี้ยเนาะ
โอ้โห ขอบคุณล่วงหน้าเลย
สองสองแสนวอน
ต่อให้เป็นพี่ฟอร์ดน้องก็จะไม่อ่อนข้อให้นะคะ
ไม่อ่อนด้อยไม่อ่อนข้อนะโอเค
อ่า จัดไปค่ะโอเค
ลองดูลองดูเอาตรงไหนต้องยังไงบ้างเนี่ยเดี๋ยว
ตรงนี้ตรงนี้
อ่ะ
อ่ากติกานะคะพี่ฟอร์ดง่ายมาก ขาซ้ายนำก่อน
ขาซ้ายนำ
ครั้งที่หนึ่ง
เดี๋ยวแล้วเราอันนี้
อ่าเดี๋ยวโอให้ทั้งท่าก่อน
อ่ะโอเคโอเค
ครั้งที่
ช่วยสอนหน่อยช่วยสอน
ครั้งที่สองค่ะ ขวาน
ฮะอ๋อนี่คือครั้งที่หนึ่ง
ำนี่ครั้งแรกอ่านี่ครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง
เพราะว่าพี่ฟอร์ดจะได้รู้ตัวตัวเองถนัดซ้ายถนัดขวาไงโอ้ให้ให้แบบ
อ๋อโอเค ให้สองให้สองครั้งอ่า
ให้สองทีอ่าสมมติพี่ฟอร์ดยืนซ้ายนำก่อนใช่ไหม
อ่าซ้ายนำ
อ่าแล้วพี่ฟอร์ดก็ผลักโอแบบเนี้ยแต่แต่ตรงนี้ตรงช่วงเอวเนี่ยแล้วก็ผลักโอไปอย่างนี้อ่า
โอเค
อ่าโอ้ต้องห้ามห้ามหลุดจากที่ตั้ง
ต้องอยู่ตรงนี้นะ
ใช่โอก็คือโอก็จะทำได้อ่าอย่างเงี้ยผลักไปอย่างเงี้ยอ่าแล้วก็คือทำกันซอบๆแต่จริงๆเราใช้กำลังภายในไง
เอาวะ อ่า ใช่เขาเรียกอะไรนะชี่
ใช่ไหม ถูกต้อง
ใช่ไหม
พร้อมหรือยังคะ
หมูหมูเดี๋ยว
มา
หนักเท่าไหร่ไม่ต้องพูด
พี่ฟอร์ดหนักเท่าไหร่ยืนยืนเทียบมาก่อนยืนเทียบมาก่อน
อ่าผมหนักเก้าสิบเอ็ดนะตอนนี้
โอ้
อ่าเดี๋ยวก็รู้อ่ะ
โอ้ก็หกสิบ
หกสิบ
จำไม่ได้
เท่านั้นแหละ
<laughs> มา
มา
พร้อมไหมครับพี่ฟอร์ด
พร้อม
อ่าพี่ฟอร์ดก็แตะเลยแตะ
ครั้งแรกนะ
แตะเลยแรงไม่เอาไม่เป็นไรแล้วก็ผลักเลยผลักแรงแรง
นี่นะ หนึ่งสอง
แรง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 อีกค่ะแรงอีกแรงได้อีก อีกพี่อีก ไม่ต้องตกใจ
เฮ้ย เอ้ย
ไม่ได้ เฮ้ย
เฮ้ยรายการว่า
เป็นไงล่ะ
ยังกับหินผา
สงบนิ่งดั่งขุนเขาแล้วก็เคลื่อนไหวดั่งสายลมสายน้ำพี่ฟอร์ดก็เลยกระเด็นไปทางโน้นไง
ใช่อันนี้อันนี้ยังกับหินผาเปลี่ยนข้าง
ไอ้ อ่ะเป็นไงคะ
เปลี่ยนข้าง
ค่ะ มา เราจะโชว์ว่า taichi เนี่ยสอนให้โอถนัดทั้งสองด้าน
โอเคครับ
เพราะฉะนั้นพี่ต้องผลักโอไปทั้งสองด้าน
หนึ่งสองสาม
มา มามา
โคตรโหดอะ
แล้ว เดี๋ยวทำอะไรให้ดูมาอ่าพี่ผลักไปอย่าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเลยโอให้ขาเดียวเห็นยังเห็นยังเห็นยังต่อให้ด้วยเห็นพี่ฟอร์ดเลยต่อให้ด้วย
โอ้โห โอ้โหร้ายกาจ ร้ายกาจ
ดีใจอ่ะพี่ฟอร์ดต่อให้อ่ะ
นี่หอบ นี่ใช้แรงจริงนะเพราะว่ามันอึ๊บไปอย่างเงี้ยโอ้โห ร้ายกาจร้ายกาจ
สงสัยไหมพี่ว่าทำไม
แสดงว่า แสดงว่า โมเมนตัมปึ้งแบบอย่างนี้เลยนะ
อ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะ
มันได้เหงื่อ นิดเดียว
<laughs> ขนาดนี้เดียวยังเหนื่อยเลยเนอะ
โอเค ยอมแพ้ครับ
อันนี้ขอบคุณมากเลยแล้วก็ดีใจมากๆเลยที่เราก็จะได้เงินสะสมไปซื้อ wheelchair ให้คนพิการเพิ่มนะคะ
ครับผม
แล้วก็อย่างน้อยโอถือว่าก็ได้มาเจอเจอรุ่นพี่ที่เคารพรักไม่เจอพี่ฟอร์ดมานานมาก
นานมากจริงๆเรารู้จักกันมาตั้งแต่แบบ
lamduan เนี่ย
ยี่สิบไหม อายุถึงยี่สิบยังอ่ะ
อายุใช่ไหมสิบเก้าอะไร
สิบเก้าตอนนั้น
แล้วตอนนี้ล่ะบวกเข้าไปอีก
ตอนนี้ สามสิบเก้าไม่ใช่ไม่ใช่ตอนนี้เพิ่งตอนนี้เพิ่งยี่สิบห้านะฮะโอเคเจ๋งเลยเจ๋งนะครับแล้วก็ถ้าท่านผู้ชมอยากจะร่วมด้วย
เกิดอีก ก็
ติดต่อทางน้องโอได้เลยนะครับน้อง
อ๋อ
น้องโอ taichi diva นะครับ
อ๋อ
taichi diva นะครับซึ่งบอกได้เลยว่าอย่าไปมีเรื่องกับเขานะ
อ๋อ
หัก ได้ข่าวมาเยอะแล้ว
งั้น พี่ฟอร์ดจะแบบว่าคนอยากฟังเพลงพี่ฟอร์ดจะติดตามพี่ฟอร์ดได้ที่ Facebook หรือ YouTube ทางไหนดีคะ
จริงๆ Facebook ของพี่มีเอาไว้แบบเหมือนกับว่าเชื่อมกับเพื่อนๆ
เพื่อนๆอืม
Instagram แทบจะไม่ได้เล่นเลยมีแต่ไม่ได้เข้า
เหมือนกันเลย อืม
เพจของตัวเองก็มีแต่ไม่ได้เข้าเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น Google อย่างเดียวเลยครับฟังเพลงนี่ก็คือแบบฟอร์ดสบชัยตึ้งขึ้นมาแล้วก็เลือกฟังได้เลยนะฮะ
อ่า อ่า อันนี้ก็คือตอนนี้มีหน้าที่เต็มเวลาในการเลี้ยงลูกชายนะคะลูกชายน่ารักมากเลย
เลี้ยงลูก <laughs> กำลังกำลัง กำลังจะเข้าวัยรุ่นแล้วตอนนี้ก็อ่าสิบเอ็ดละหนวดเริ่มมาเร็วๆแล้วเดี๋ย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 วได้เรื่อง <laughs> ครับผม
ค่ะ
ยินดียินดีมากๆ
วันนี้ก็
ก็ขอขอให้ taichi diva ของเราปราบให้ทั่วเลยแล้วกันนะไปไปปราบมา
ขอบคุณนะคะวันนี้ต้องขอบคุณพี่ฟอร์ดมากๆเลยนะคะ
<laughs> ขอบคุณมาก
ที่มาเป็นแขกรับเชิญของโอนะคะ แล้วเดี๋ยวลองดูว่า อี พี หน้าจะเป็นใคร ฝากชมด้วยนะคะพี่ฟอร์ดนะคะ
Subscribe อ่า <laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ต้องบอกว่าเป็นแขกรับเชิญที่เซอร์ไพรส์มากเลยนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าโลกมันจะกลมขนาดนี้นะคะ ดีใจค่ะที่ได้เจอพี่ชายที่น่ารัก ไม่ได้เจอกันมาหลายปีเลยค่ะตะกี้ว่าจะหิวนะคะ พอเจอพี่ฟอร์ดผลักกันนี่หายหิวเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปหาอะไรทานหน่อยนะคะ เห็นว่าร้านนี้อร่อย น่าลองมากกิวกิวเต้ค่ะ ขอขอบคุณร้านกิวกิวเต้ที่เอื้อเฟื้อสถานที่นะคะ และที่สำคัญต้องขอขอบคุณพี่ฟอร์ดมากๆเลย ที่ช่วยสมทบทุนซื้อ wheelchair ให้คนพิการค่ะ ช่วยเป็นกำลังใจให้โอด้วยการกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะ